สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอน trick ที่ผมใช้ว่าท็อปปิ้งเรามีจำกัดเราจัดท็อปปิ้งให้แต่ละตัวยังไงดีกับทีมฉลาม ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกหน้าสุดก็จะเป็นเคฟนะครับ
와플 로봇은 단 단하고 멋있지.
เคฟเนี่ยผม ลดความเสียหายห้าเลยก็คือว่า
내 가족 이고 친구야.
ตัวเคฟเนี่ยยืนหน้าสุดรับแบบพอออก skill เสร็จก็จะโดนโจมตีธรรมดาก็คือแบบ น่วมมาก ผมก็จัดให้แบบถึกๆเลยก็คือท็อปปิ้งผมก็ แบ่งจากเพียวมาก็ได้ประมาณนี้ก็ยืนอยู่ละ cool time เนี่ยถ้าแบบ เก้าจุดหก ยิ่งดีเลยประมาณ หกจุดแปด ถึง เก้าจุดหก นะครับตัวนี้ ตัวที่สองก็จะเป็นฉลามเลยนะครับ ฉลามผมใส่โจมตีห้า ห้อยขีด้วยลดความเสียหายก็ได้เท่านี้ cool time จะมีหรือไม่มีก็ได้ ตัวต่อไปก็เป็นนางฟ้านะครับก็โจมสาม cool time สอง
그리움 이 파 도처럼 밀 려오네요.
cool time เนี่ยให้ได้ สิบเอ็ดจุดแปด ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก เหมือนเหมือนกัน ตัวต่อไปมิ้นนะครับ
행진곡을 연주할 때로군요.
มิ้นเนี่ย ตอนแรกผมใส่ลดความเสียหายห้า ก็คือมันยืนอยู่แต่ เคฟยืนไม่อยู่ผมก็เลยเอาลดความเสียหายห้าเนี่ยไปให้เคฟใส่ และตัวมิ้นก็เป็น โจมห้าเลยก็คือมีไว้ฮิวอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปเพียว
힘 들면 잠시 쉬어가도 괜 찮아요.
ลดความเสียหายห้า ตอนแรกเนี่ยผม ทำออฟลดความเสียหายเนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่เคฟยืนไม่อยู่อย่างที่ว่าไปข้างต้น ผมก็เลยแบ่งท็อปปิ้งออฟลองสวยๆไปให้เคฟใส่ ก็จะเหลือประมาณนี้ ก็พอใช้งานได้ครับ เพิ่งปั้นครับเพิ่งได้มา skill ยังไม่เต็มฉลามก็ยังไม่เต็มนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ลง arena ให้ดู อันนี้แบกไม่ไหวจริงๆนะครับคัมภีร์เขาสิบสอง อ่าดูทีนี้ ตัวหน้า นี่น่าจะเป็นเค้กเวลเวท คัมภีร์เก้าสิบสองของผมเป็นต่อนะครับเดี๋ยวตีทีมนี้เลย ทีมเขาหนึ่งฮิวนะครับ โอ้โห เดียวเราตาย โดนดึงไปให้ฉลามกัดนะครับเมื่อกี้
클라이맥스입니다.
เราได้ผมเล่น หนึ่งจุดศูนย์ ดีกว่า
쓰러지는 건가? 클라이맥스입니다.
ชนะนะครับ
물러설 수 없어요.
เพราะว่าเขาหนึ่งฮิวนะครับ เรา สองฮิวก็
클라이맥스입니다.
คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะครับ ก็คืออัดยาวเลย มือใหม่ครับ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอาจจะมี เจอกับทีมข้าวลุง เจอกับทีมเค้กเวลเวท ลูกเกด แปะมาให้ดูสองคลิปนะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ อันนี้น่าจะง่ายนะ เพราะว่า นี่ก็ ชนะสบาย อ่า อันนี้ก็น่าสน เดี๋ยวตีเลยแล้วกัน
제 진심을 다하겠습니다.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요.
ชุดแรกเนี่ยเราจะโดน damage แบบเต็มๆนะ เพราะว่าเคฟเราออก skill ไม่ทัน
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
몽땅 부숴져버려! 물러설 수 없어요. 몽땅 부숴져버려! 하나도 재미없어. 바다의 힘을 물러설 수 없 어요.
กองหน้าเขาไป
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을 몽땅 부숴져버려! 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을 물러설 수 없어요. 몽땅 부숴져버려!
부상자는 이쪽으로.
ก็ชนะได้นะครับ ก็คือคีย์หลักของเราเนี่ยเคปต้องยืนให้อยู่ ไม่งั้น ล่มทั้งทีม อันนี้บัตรผมหมดแล้ว รอบหน้าเจออย่างนี้ก็สู้ได้ครับเพราะว่าเราก็ผ่านมา ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ผมลองมาเนี่ยก็ เขียวเยอะเลย เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนโอ้โหโดนมาแล้ว นี่แค่ชนะอันนี้ที่เขาชนะผมผมกดไปดูก็ตามนี้ครับแบกไม่ไหว ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันดูนะครับ เดี๋ยวก็ดูคลิป เจอกับทีมเค้กเวลเวทแล้วก็ ทีมข้าวลุงแบบมีขนนก แล้วก็ฝากกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีเพจ stream อยู่ ฝากกดติดตามเพจ stream ด้วยครับเดี๋ยวก็คนติดตามเยอะจำนวนหนึ่งผมก็จะเริ่ม stream ขอบคุณที่รับชมครับ
신사숙녀 여러분, 환영합니다.
바다의 힘을 숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요.
한입 크기로
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 바다의 힘을 숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요.
한입 크기로
파도를 가르며 가볼까?
클라이맥스입니다.
몽땅 부숴버려. 몽땅 부숴버려. 물러설 수 없어요. 바다의 힘을 숨어도 소용없어. 바다의 힘을 물러설 수 없어요. 파도를 가르며 클라이맥스입니다.
쓰러지는
몽땅 부숴버려. 바다의 힘을 물러설 수 없어요. 숨어도 소용없어. 물러설 수 없어요. 파도를 가르며 가볼까?
클라이맥스입니다.
질 순 없어.
축하곡을 준비하죠.
제 실력이 궁금하신가요? 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
힘을 파도를 가르며 가볼까?
클라이맥스입니다.
몽땅 부숴버려. 물러설 수 없어요. 몽땅 부숴버려. 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
클라이맥스입니다.
파도를 가르며 가볼까?
몽땅 부숴버려! 바다의 힘을 물러설 수 없어요!
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
파도를 가르며 가볼까? 몽땅 부숴버려! 아, 시시해.